ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เรื่องเล่า TVหลอน ขอเชิญทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลา ที่น่าสะพรึงกลัว ได้ณบัดนี้ กับเรื่องหลอนๆ ที่มีชื่อว่า โรงแรมผี ที่ญี่ปุ่น จากกระทู้พันทิป เรื่องมีอยู่ว่า ในขณะนั้นเรานั่งรถบัสข้ามเมือง จากโอซาก้ามาโตเกียว โดยที่พวกเราได้จองที่พักที่หนึ่ง ย่านโอจิ ในคืนวันที่ 15-17 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งพวกเราได้จอง ผ่านทางเว็บไซต์ Booking ที่พักของเราจะเป็น แนว Guest House แต่ที่เราจอง เราได้ห้องแบบ Family ซึ่งนอนได้ 4 คนมีห้องน้ำส่วนตัวต่างหาก ในวันที่เราไปเช็คอินวันที่ 15 เราไปเช็คอินประมาณ 6 โมงเย็น เพราะเราแวะเที่ยวก่อน ซึ่งที่พักนี้อยู่ห่างจากสถานีใต้ดินโอจิ ไม่ไกลมากนัก เดินแค่ 3 นาทีก็ถึง ระหว่างทางเดิน มันจะมีสวนสาธารณะ ที่ล้อมรอบไปด้วยป่าไม้ มีช่องทางเดินเล็กๆ ที่ปูด้วยหินครุขระไปตามทาง เราเข้าที่พักรับกุญแจ และได้รับการอธิบายการเข้าที่พัก และกฎต่างๆ โดยราบรื่น บรรยากาศในห้องอบอุ่น สวยงามมาก ตรงปกตามรูปที่โปรโมทไว้ บรรยากาศนอกที่พักก็สงบสงบ เพราะอยู่นอกเมือง ลมเย็นๆทุกคืนแลดูไม่น่ามีอะไร ห้องของเราอยู่ชั้น 3 หน้าประตูเราหันเข้ากับบันไดที่ขึ้นไปชั้น 4 พอดี เปิดประตูเข้ามาในห้องก็จะเป็นเตียงใหญ่1เตียง และเตียง2ชั้น1เตียงในห้อง ซึ่งนอนแบบเอาเท้าชี้ออกประตูทางเข้าห้องพอดี หัวเตียงของห้องจะมีหน้าต่างที่เลื่อนซ้ายขวาได้ หลังจากเช็คอินที่พักช่วงเวลา1 ทุ่มกว่าๆ เราก็เอากระเป๋ามาวางไว้ที่ห้อง เราได้เอารองเท้า2 คู่ มาตากไว้ตรงหน้าต่าง ด้านนอกระเบียง เพราะรองเท้าเราค่อนข้างอับ แล้วเราก็ออกไปหาอะไรกินแถวๆที่พัก เสร็จประมาณ3 ทุ่ม เราและเพื่อน3 คน กลับที่พักกัน เพราะขี้เกียจไปไหนอยากพักเหนื่อย แต่พี่อีกคนหนึ่งออกไปเที่ยวต่อข้างนอก เรา3 คนก็ต่างเก็บของ อาบน้ำ พักผ่อนกันอย่างสบายใจ พอช่วงประมาณตีหนึ่ง เราไม่รู้ว่าคนอื่นทำอะไรอยู่แต่เราหลับไปแล้ว ตรงที่นอนหมายเลขหนึ่ง ซึ่งเราได้ถามเพื่อนๆว่า ในขณะที่เราหลับอยู่ คนอื่นๆทำอะไรบ้าง โดยคนที่สอง ก็นอนหลับไปเหมือนกัน ส่วนคนที่สาม นอนคอลวิดีโอกับแฟน ที่อยู่ที่ประเทศไทย จนถึงตีสาม ส่วนคนที่สี่ ที่ออกไปเที่ยวนั้นกลับมาแล้ว สรุปได้ว่าทุกคนหลับกันหมดในช่วงเวลาตีสี่ และแล้วเรามักจะชอบตื่นมาเข้าห้องน้ำช่วงเวลาตีสามถึงตีสี่อยู่แล้ว เราก็ลืมตาขึ้นมาเพราะจะไปเข้าห้องน้ำ แต่ทันใดนั้นที่เราได้เหลียวไปเห็นกับผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าขาวซีดขอบตาดำตาลึกโบ สิ่งนั้นได้ทำให้เราตกตะลึงพรึงเพริดไปชั่วขณะหนึ่ง ขณะนั้นตกใจสุดขีดทำอะไรไม่ถูก มันมองมาด้วยตาที่แข็งกร้าว ผู้หญิงคนนั้นสูงประมาณ 160 ผมฟูฟูยาวๆ ใส่ชุดสีขาว ยืนอยู่ที่ราวตากผ้า ใช่ หลายๆคนอาจบอกว่า เราตาฝาดหรือเปล่า เพราะมันมีเสื้อที่แขวนไว้อยู่ตรงนั้นด้วย คือจะบอกว่า ก่อนที่เราจะนอน เราได้เอา power bank ไปชาร์จตรงใต้ราวตากผ้า ซึ่งเวลาที่ชาร์จเต็มแล้ว ไฟจะขึ้นเป็นสีฟ้า ในตอนนั้นไฟสีฟ้าของ power bank ส่องขึ้นมา โดนหน้าของผีตนนั้น เรามองเห็นชัดมาก เราเห็นแล้วเราตกใจมากทำอะไรไม่ถูก เราเลยหลับตาแล้วคิดว่า เราอาจจะตาฝาดไปเสียแล้วกระมัง เราเลยลืมตามองอีกครั้งโดยที่ไม่ขยับตัวใดๆทั้งสิ้น แต่ถึงกระนั้นก็ยังเห็นอยู่เช่นเดิม มันยังยืนอยู่ที่เดิม ณ เวลานั้นเราเหงื่อแตกไปหมด ไม่เคยเจอผีมาก่อน ตั้งสติได้ตัดสินใจปลุกเพื่อนคนที่อยู่ข้างๆ เธอเธอ ตื่นตื่น เธอเธอตื่นตื่น ก็มีเพื่อนสองคนที่ตื่นขึ้นมา เราเลยรีบกระซิบไปอย่างแผ่วเบาว่า ขยับตัวให้น้อยที่สุด เพื่อนก็ถามมาเลยว่า อะไร ดูปลายเตียงดิ เห็นเหมือนกันไหม ขณะนั้นเราเห็นเพื่อนมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป เราเลยถามไปอีกครั้งหนึ่งว่า เห็นอะไรไหม เห็น เป็นคำตอบที่ออกมาพร้อมๆกันเลยทีเดียว เราก็แบบว่า เออกูไม่ได้เห็นแค่คนเดียว ทำยังไงดี เราถามนาง นางตอบว่า หลับตาไปไม่ต้องสนใจ เราก็หลับตานอนเอาผ้าห่มปิดครึ่งหน้า ไม่กล้าลืมตาดู เวลาผ่านไป5 นาทีได้ รู้สึกเหมือนผ้าห่มมันถูกดึงลงมานิดหนึ่ง ซึ่งเรากำมือนางสองแรงมาก และนางก็กำมือเราแรงมากเช่นกัน ทันใดนั้นเรารับรู้ได้เลยว่านางผีตนนั้น ปีนขึ้นมาบนเตียงแล้ว เดินมาข้างๆ ผีตนนั้นเดินมาถึงหัวเตียง เราแน่ใจ 100% สัมผัสได้ถึงเตียงที่มันยุบลง แต่เราไม่กล้าลืมตากลัวนางรู้ว่าเราตื่น เราก็นอนแบบนั้นทั้งคืนโดยที่ไม่หลับ หลับไม่ลง พอเวลา 7 โมงเช้า นาฬิกาปลุก เรารีบบอกให้เพื่อนคนที่สี่ บอกให้พี่คนที่สี่ไปเปิดไฟ บอกย้ำมากๆ จนพี่คนที่สี่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น และเพื่อนคนที่สามก็เหมือนจะเดาได้ว่าเจออะไร เรารีบออกนอกห้องไปเล่าให้เพื่อนในกลุ่มฟัง และนางสองก็ยืนยัน เป็นเสียงเดียวกันว่าเห็น เราจึงไปติดต่อขอเปลี่ยนห้องกับเจ้าหน้าที่ แต่โชคร้ายห้องเต็มและเราสี่คน ก็ไม่มีงบที่จะเปลี่ยนโรงแรมใหม่แล้ว ทางเจ้าหน้าที่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เราเลยตอบไปว่า เราเห็นผี ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า เราเหนื่อยหรือเปล่า หรือฝันไปหรือเปล่า แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเราด้วยการ เอาเกลือใส่จานวางไว้ตามมุมห้อง เพราะคนญี่ปุ่นเชื่อว่า มันเป็นของบริสุทธิ์ ให้ตั้งไว้รอบห้องจะเป็นบาเรียไม่ให้ผีเข้ามาได้ หลังจากที่ได้เจอเหตุการณ์หลอนๆนี่ไปคืนหนึ่ง คืนที่สองเราเลยทำตามที่เจ้าหน้าที่บอก แล้วเราก็สันนิษฐานว่า มันอาจจะเป็นทางผ่านของผีก็เป็นไปได้ เพราะฮวงจุ้ยห้องไม่ดีเลย เป็นทางเข้าพอดี หรือเราอาจจะเอารองเท้าไปตากไว้ตรงหน้าต่างก็เป็นได้ เพราะทำให้ผีงงว่าไม่มีทางออก หรืออาจจะเพราะโมโหที่เราไม่ทำความสะอาดห้อง ไม่เก็บห้อง เพราะตอนเรามาถึงเราวางของไว้โครมๆ ไม่ได้จัดอะไรมีหลายปัจจัยมากที่ทำให้เห็น เราจึงเคลียร์ทุกอย่าง จัดกระเป๋า เอาเกลือวาง เอารองเท้าออกจากหน้าต่าง และหลังจากคืนที่สองและสามเราก็เปิดไฟนอนกัน และดันเตียงใหญ่ชิดเข้าเตียงสองชั้น เพื่อให้ผีผ่านสะดวก นี่คิดถึงขั้นนี้ และหลังจากนั้นเราก็ไม่เจอผีตนนั้นอีกเลย เราเสิร์ชหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตพบว่า สวนตรงแถวที่พักเรามีคนตายเป็นพันๆศพ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง และหลังจากเช็คเอาท์ออก เราก็ไปวัดทำบุญให้กับผีตนนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ